ก็ตอนแรกก็แอบแอบหวั่นๆมามาอย่างหวั่นๆว่าจะเจอคุณหมอแล้วจะปรึกษาคุณหมอว่าหมอหนูจะฉีดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่พอมาถึงเจอหน้าหมอปุ๊บเราบอกว่าแล้วแต่หมอเลยเหมือนเราต้องมนต์คุณหมอต้องคาถาสวัสดีครับจีนะครับจีรวัฒน์คงศรีทองหรือว่าที่ในวงการจีจีวัฒน์นะครับเป็นช่างผมเจ้าสาวฮะจริงๆปัญหาจีคืออย่างแรกเลยจีเป็นคน chubby เป็นคนตัวเล็กแต่เป็นคนมีแก้มคือสมมติถ้าเราใส่เสื้อ oversize มันเหมือนเราดูตัวคนอ้วนอ่ะเพราะถ้าคนดูมาดูจากหน้าอย่างเดียวเลยก็คุณหมอบอกว่ามันเป็น Hollywood Face Sculpt นะคะที่แบบช่วยปรับโครงหน้าแบบพวก cheekbone พวกกรามอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้จีก็ทำ cheekbone แล้วก็กรามก็รู้สึกได้เลยว่าหน้าเราแบบเปลี่ยนไปมากจริงๆมันดูมี shape มันยกด้วยฟิลเลอร์แบบว่าที่คุณหมอแนะนำจริงๆคือมันดีมาก ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะที่แบบอยากดูแลตัวเองเหมือนจีนะคะการทำ cheekbone การทำให้คนเราดูหล่อแล้วก็ดู shape ขึ้นหมายถึงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสายฝอจีว่าแบบอันนี้ตอบโจทย์มากแล้วมันมีที่เดียวในประเทศไทยที่เป็นแบบเทคนิคนี้ค่ะดีมากมาปรึกษาคุณหมอดูแล้วก็ให้คุณหมอดูโครงหน้าเหมือนพี่จีดูเลยไม่ต้องมีไอเดียอะไรเลยครับให้เอาสวยในแบบที่เป็นเวอร์ชั่นของตัวเองครับจีว่ามันจะดีที่สุด